สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับ หลังจากที่วันนี้เนี่ยเขาเมื่อวันนี้หรือเมื่อวานวะช่างมันเขาได้มีประกาศการ buff ตัวละครหนึ่งขึ้นมาแล้วผมนั่นก็คือตัวของ Ramen Guy หรือว่าลุงเทอุจิหรือเปล่าถ้าจำผิดขออภัยนะผมจากเรื่องนารูโตะนะครับ บอกเลยว่าเป็นการ buff มาที่เก่งและโกงมากๆนะครับผมสำหรับตัวของลุง Ramen Guy ตัวของ Ramen Guy เนี่ยเป็นตัวละครตัวแรกเลยมั้งที่ให้ทั้งอาหารและเงินนะครับผมไม่นับน้องตู้น้ำแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยตัวละครมันอัพค่อนข้างแพงแล้วก็ไม่เก่งมากๆแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาได้เพิ่มนะครับผมเพิ่มเงินลดแล้วก็ลดค่าอัพอะไรลงแล้วบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เก่งแบบ เป็นการ buff มาที่เก่งเลยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่พลาดน้องตู้น้ำไปนะผมบอกเลยครับผมว่าสามารถใช้ลุงเทอุจิมาเล่นแทนได้เลยครับ เอาแบบไม่อวยเลยนะคือลุงแกเก่งจริงๆครับผมจะเก่งไงเดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดูกันในเกมเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ต้องบอกเลยว่าใครที่พลาดน้องตู้น้ำไปควรทำครับผม ควรทำลุงเทอุจิไว้นะครับ ต่อเรียกว่าอะไรจำเป็นเลยแหละ must have เลยตัวละครที่ ถ้าน้องตู้น้ำเป็นตัวละครที่แบบ จำเป็นยังไงลุงเทอุจิก็เป็นตัวละครที่จำเป็นอย่างนั้น แต่ว่ามันก็จะ บอกว่ามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไหมก็บอกแล้วไม่มีครับผม เป็นตัวละครที่เหมือนกับน้องตู้น้ำเป๊ะๆเลยแต่ว่าจะมีความต่างกันตรงที่เรื่องเวลาเฉยๆครับผมแต่ถามว่ามันต่างกันเยอะไหมก็ต้องบอกเลยว่าไม่ต่างกันเยอะฮะ โอเคผมอ่ะอันนี้ผมใช้ลุงเทอุจิเป็น buff เป็น leader มันก็จะได้ลดค่า up ไอ้ลดค่าวางลง 15% นะผมทั้งตัวของลุงแล้วก็ทั้งตัวของน้องตู้น้ำด้วยผมก็จะมาเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆเลยนะครับผมอ่ะเริ่มแรกเนี่ยค่าวางของลุงมี 1,500 นะครับผมของน้องตู้น้ำมี 1,800 นะครับแล้วควรสังเกตตรงนี้ไหมครับผม น้องตู้น้ำจะเริ่มมาโดยการที่ให้เงิน403บาทกับอาหาร1นะครับผม ดูนะ ปึ๊บ เห็นไหม403กับอาหาร1ส่วนลุงเทอุอิจะให้เงิน808กับอาหาร2นะครับผม คนดูนะนี่ครับผมเห็นไหม แต่ว่า ความต่างของตัวเนี้ยมันเหมือนลุงเทอุอิจะให้เยอะกว่าใช่ไหมผมแต่ว่าความจริงแล้วลุงเทอุอิต้องใช้เวลา10วินาทีในการให้อาหารกับเงินแต่น้องตู้น้ำใช้เวลาเพียงแค่5วินาทีจึงจะให้อาหารกับเงินเพราะฉะนั้นเนี่ย ลุงเทอุอิอารมณ์เหมือนเป็น2เท่าของน้องตู้น้ำครับผม ง่ายๆเลยเห็นไหม นี่ครับผมอารมณ์เป็น2เท่าเลยเพราะว่าน้องตู้น้ำใช้5วิลุงใช้10วิแล้วลุงจะให้808กับอาหาร2ส่วนน้องจะให้404กับอาหาร1นี่แหละครับผม มันเลย403ครับผมมันเลยให้แบบให้ความรู้สึกว่าลุงเทอุอิเนี่ยเหมือนจะเป็นตัวละคร2เท่าของน้องตู้น้ำอ่ะเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่า ถ้าใครที่แบบพลาดน้องตู้น้ำไปอ่ะสามารถใช้ลุงเทอุอิในการ เป็นตัวละครใน buff ทั้งอาหารทั้งเงินแทนได้เลยนะครับผมมันเก่งเก่งเลยอ่ะนะผมเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนอัพเต็มนะนี่ครับผม ที่อัพเต็มลุงเทอุอิจะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ26,000นะครับผมอันนี้แบบไม่เอาใช้ตัวเองเป็น lead แล้วก็ไม่เอาตัวของไอโนโคจิมาช่วยอัพนะ จะเป็นอยู่ที่ประมาณ 26,000 27,000นะครับผมส่วนน้องตู้น้ำจะอยู่ที่ประมาณ 22,000 23,000นะครับผมเห็นไหมจะต่างกันที่ประมาณ 3-4 พันนะฮะนี่ผมแล้วก็ลุงจะให้เงินที่ 5,700 กับตัวของอาหาร10 16 16 16 16ปะนี่ผมจะดูอีกทีหนึ่งนะ นี่ผมจะให้ 5,700 กับอาหาร 16เห็นไหมครับผมส่วนน้องตู้น้ำจะให้อยู่ที่ 2,700 กับอาหาร 8 ครับผม มันจะเป็น 2 เท่าของน้องตู้น้ำเลยเห็นไหมผมอ้อ6เองด้วยนะครับนี่เห็นไหม ใช้ 2,700 กับ 6 2,700 กับ 6 อันนี้จะเป็น 5,700 กับ 16 นะครับผมแล้วพอใช้เป็นตัวของไอโนโคจิปุ๊บก็ได้รับ buff ทั้งคู่เหมือนกันนะครับ อ่ะลุงจะกลายเป็น เนี่ยผมเดี๋ยวรอนะ ปึ๊บ ลุงจะกลายเป็นไหมผมจะให้เงินอยู่ 11,000 นะครับกับอาหาร 16 นะ เดี๋ยวรอดูเลยเห็นไหมครับผม 11,000 กับอาหาร 16ส่วนน้องต้นน้ำก็จะเป็น 5,600 กับอาหาร 8 นี่แหละผมเพราะฉะนั้นผมมองว่า สามารถใช้แทนกันได้เลยครับผมใครที่พลาดน้องตู้น้ำไปไม่ต้องเสียใจแล้วฮะเขาปรับตัวของลุง Ramen Guy มาทำให้ตัวของลุงเทอุจิเนี่ย เก่งแล้วก็ใช้งานแทนได้เลยแต่ข้อเสียสำหรับผมก็คงจะเป็นการวางที่มันเทอะทะไปแล้วครับผมเห็นไหมน้องตู้น้ำวางแค่เนี้ย มันจุกปุ๊กเดียวนะครับผมแต่ลุงเทอุจิเนี่ยมันเป็นร้านราเมงไหมครับผมสวย ร้านสวยดีครับผมแต่ว่านั่นแหละ มันเกะกะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครชอบแบบไหนก็สามารถเลือกใช้แทนได้เลยครับผมแล้วก็เขามีการปรับตัวของ Training Room ซึ่งเป็นการปรับที่ดีแบบดีมากๆครับผมเป็นสิ่งที่ผมอยากได้มานานแล้วนั่นก็คือตัวของเนี่ยผมเลือกเลยว่าเราต้องการ set speed เท่าไหร่บวกกี่ wave ครับผมเห็นไหมนี่ผ่านไปแล้วกี่ wave อย่างเงี้ยแล้วก็มีเซตเลือด set speed เซตสีเซตอะไรปกติแต่ว่านี่นะผม super boss ฮะ เอาเพิ่ม super boss มาให้เราทดสอบตีได้แล้วครับผมนี่อะไรที่ดีมากๆครับผมเห็นไหม แต่ว่าเลือดแค่ 1M เองนะ super boss <laughs> เอามาไว้ทดสอบว่ามันตีบ้านได้ไหมประมาณนี้ครับผมเห็นไหม มันจะแบบไม่อ๋อเราสามารถเซตเลือดตรงนี้ได้นะผมให้เหมือนกับในด่านนะผมประมาณว่าอย่างเงี้ยอย่างเช่นบอสในด่านของโกโจมันมีเท่าไหร่นะ 5B ใช่ปะหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้าน เดี๋ยวเราลอง remove enemy ก่อนนะผมแล้วก็ spawn super boss มาใหม่ เป็นตัวของ The Fallen เห็นไหมผมเห็นไหม 5B อย่างเงี้ยเห็นไหมครับผมเนี่ย ประมาณนี้ครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ดีดีมากๆเลยควรมีนานละ <laughs> เพราะฉะนั้นต่อไปนี้การรีวิวของผมมันก็จะดูดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งมั้งไม่แน่ใจผมแต่โอเคนะผม เป็นว่าเรื่องหลักของวันนี้ก็คือลุง Ramen Guy สามารถใช้แทนน้องตู้น้ำได้นะผมสำหรับใครที่พลาดน้องตู้น้ำไปเพราะฉะนั้น ก็สามารถอันนี้ได้เลยนะครับผมไปปั้นมาได้การปั้นก็ไม่ยากแค่ลงด่านของซาสึเกะแล้วก็เอาลุงไปเก็บ damage ซึ่งการเก็บ damage ของลุงก็คือการให้ลุงให้อาหารไปเรื่อยอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าก็แหละครับผมสบายนะครับเล่นไม่ยากโอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม ขอขอบคุณที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะผมทั้งสมาชิกตามประจำช่องและผู้นำเหล่าสาวกไตวายนะครับขอบคุณที่อยู่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับผม